สวัสดีครับ ช็อกโก้ครับผม เราอยู่กันใน part ที่ ห้า ของ Metal Gear Solid นะฮะ part ที่แล้วผมได้ ทำการปราบ Psycho Mantis เรียบร้อยแล้วครับ ซึ่ง Psycho Mantis เขาก็ ช่วยบอกช่วยเบิกทาง บอกเส้นทางของ เอ่อวิเขาเรียกว่าอะไรวะ เอ่อช่วยเปิดทางบอกทางแล้วว่าตึกไปทางไหน เออ มันก็อยู่หลังต่างตู้หนังสือนี่แหละครับ ไปกันเลยดีกว่าพวกเรา โอ้โห เสียงหมาป่ามาแต่ไกลเลย
Could there be wolves in there?
มีหมาอยู่ที่นี่เหรอ
Wolf dogs, half wolf,
Wolf Dog Half Wolf Half Husky โอ้โห
half husky.
รู้ เยอะจัง
How do you know so much?
นั่นดีทำไมรู้เยอะจังวะ
I ride dog sleds. I'm a musher.
ชอบหมาสินะ
I'll take point.
ฉันจะนำทางให้
Snake, you follow me.
Snake ตามฉันมา คืออาจจะสงสัยว่า part สี่หายไปไหนใช่ไหมครับ ไม่ได้หายหรอกครับ เพียงแต่ว่า มันถูกเอ่อมันอยู่ในมันอยู่ใน part สามอ่ะ อ่า คือตอนผม cast part สามน่ะผม cast ยาว ไปชั่วโมงกว่าๆผมเลยตัดสินใจว่าเออแบ่งดีกว่าเป็นสี่แล้วกันนะ ก็ไม่ต้องคือผม ก็ไม่ได้แปลกไม่ต้องแปลกใจคือผมไม่ได้พูดผิดว่า คือผมไม่ได้พูด part ผิดนะนี่แหละ part ห้าถูกแล้วครับ เฮ้ย ชั่วโมงกว่า ผมเลยตัดสินใจแบ่งดีกว่า อืม แย่ว่ะลืมเอาลืมเอา Night Vision มา มองยาก Night Vision อ่ะมันจะอยู่ในห้องห้องที่เราห้องก่อนไปเจอโอตาคอนนะครับห้องที่เป็นพื้นไฟฟ้า แต่ไม่เป็นไร ยังไงก็ต้องกลับมาเอาอีกรอบอยู่ดี หมาผ่านยากมากเลยผมไม่รู้ผ่านยังไงวะ หมาถ้ามันรู้มันจะกัดเราครับ แต่เราก็ปืนยิงทิ้งได้นะ มันจะรู้ไหมเนี่ย เฮ้ย รู้เหรอ มันรู้ว่าโอ้โหเต็มที่ ได้ครับ โอ้โหเฮ้ยหมาตามตูด ไม่เอาดิ ตายโอ้ไม่ตายด้วย โอ้โหเยอะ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 อือ ทีละตัวทีละตัว เฮ้ยเฮ้ยพลาดพลาดพลาด โอเคลุยไปเลยแล้วกัน ช่างแม่งละ โอ้โห หมาหมาโอ้โห เต็มที่ ผิดผิดผิด ยิงไปเถอะครับยังไงก็ไม่มีใครตามมาอยู่แล้ว โอ้โห มาสิครับพี่มา สุดยอดเลยครับเก่งกับหมานะฮะ <laughs> เฮ้ยตรงนี้ไม่มีทางไป มันจะมีทางที่น่าจะตรงนี้แหละที่เอาออกไปเอากระสุน อ๋อเอ้ยตามนั้นครับ เนี่ยถ้าท่านไม่มี Night Vision มันก็จะมืดประมาณนี้แหละ อ๋อนี่เป็นยา ยาไว้ใช้กับปืน sniper ตรงนี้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  โอ้โหหมาวิ่งผ่าน อะไรอะ อุ้ย
Snake, what's wrong? I thought you were good with dogs.
อุ้ยมีหมาด้วย ไอ้หมามันชอบเราอะ น่ารักจุงเบย ต้อง เตะเตะหมาได้ไหม <laughs> ไปเถอะไป มาถึงแล้วหรือเปล่า โอ้โหดูท่าจะยัง ตึก เลย
This place is mine.
สถานที่นี้ เป็นของฉัน
I'll take point again.
ฉันจะนำทางอีกทีแล้วกัน
Stay back, okay?
อยู่ ห่างๆไว้นะ
The radar isn't working.
เรดาร์ใช้ไม่ได้
Seems we can't use the mine detector either.
เราใช้ mine detector ไม่ได้อีก
Leave it to me.
วางใจเชื่อเถอะน่าอ้าว อ๋อมันมีระเบิดใช่ไหม อ๋อ ให้เดินตามรอยเท้าเมอเรลแน่ๆเลย เราจะเดินไปถึงไหนวะ ไม่เดินเป็นก้นหอยเลยล่ะ <laughs> ถึงยัง อ๋อ โอเค
So, what do you think?
คิดว่าไงล่ะฮะ
Pretty good, huh?
เจ๋งใช่ไหมล่ะ
How did you know where the mines were?
รู้ได้ไง เนี่ย
It sounds weird, but when Mantis dove into my mind,
มันอาจจะฟัง ดูแปลกแต่ว่าเมื่อ ตอนแมนติสอ่านใจฉัน
I was able to see where the mines were placed.
ฉัน ก็เห็นภาพที่แมน
Are you impressed?
ภาพในใจของแมนติสเหมือนกัน
Well,
ชมหน่อยดิ
a little bit.
ปลาบปลื้มไหม ล่ะนิดหน่อย
Only a little?
นิดหน่อยเองเหรอ ถ้าใส่แว่นจะเห็นไหม โอ้โห กูเห็นหมดแล้วเนี่ย <laughs> เฮ้ย มีคนซูม อ้าวซูม ใครวะ
Meryl!
มาแล้ว อะไรอะหลบดิ เฮ้ย เล็งเล่า
Meryl, get down!
ไม่แล้ววาบลง ไม่ทันละ โอ้โห
Meryl!
โอ้โห แล้วหลบเลยนะ สเนคไม่ช่วย โอ้โห โอ้โห จะรอดไหมเนี่ย โอ้โห ก็รู้อยู่แล้วว่าเอื้อมไปเขาต้องยิง โอ้โห โอ้โห โดนไปสามนัดจะไม่ตายเลย ยิงเลี่ยงจุดตายครับแบบเนี้ย
Snake, leave me and run.
หนีไปซะ
Meryl!
มาแล้ว
I guess
ฉัน
I am a rookie after all.
ฉันว่าฉันก็เป็นมือใหม่อยู่มายัง ค่ำนั่นแหละไม่ต้องห่วงมาแล้ว
Don't worry, Meryl. It's me they want.
Even I know that.
ฉัน ฉันมันต้องการฉัน
It's the oldest trick in the book.
แม้ว่าฉันจะ รู้ มันเหมือนกับอะไร ไม้ขีดเก่าๆในหนังสือเลย
The sniper's using me for bait to lure you out.
อ๋อ เหมือนในหนังสือ sniper ใช้ ฉันเป็นเหยื่อล่อยิงฉันสเต็กไม่
Shoot me, Snake. My gun.
ปืนฉัน
I can't reach it by myself.
ฉันหยิบไม่ถึงว่ะ
Don't move!
<laughs> อย่าขยับ น่าเดี๋ยวเดี๋ยวก็
I promised
อย่าพูดเดี๋ยวเดี๋ยวก็เลือดออกหมดตัวหรอก
I wouldn't slow you down.
ฉันสัญญาฉันไม่ทำให้นายช้าลงฉัน
I...
ฉันยังช่วยแกได้ เอ้ยฉันยังช่วยนายได้
still I want to help you.
ฉันอยากจะช่วยเธอนะส เต็ก
Quiet down. Save your strength.
นั่นดิ เออ เก็บแรงไว้เร็ว
I was a fool.
ฉันมันก็ไอ้โง่เองอะ
I wanted to be a soldier.
ฉันอยากจะเป็นทหาร
But war is ugly.
แต่สงครามนั้นมันโสโครกจังไร
There's nothing glamorous about it.
อะไรไม่มีอะไรที่น่าโสโครกไปกว่านี้แล้วล่ะ แปลมั่วนะครับสเนคได้
Snake,
โปรด
please save yourself.
ช่วยตัวเองเถอะ ช่วยตัวเอง
Go on living and don't give up on people.
ใช้ชีวิตและอย่ายอมแพ้กับคนอื่น อย่ายอมแพ้เรื่องคนกับคน
Don't forget me.
อื่นอย่าลืมฉันนะ ใครโทรมาวะ
Now get out of here.
ออกไปจากที่นี่ซะ ไม่รับโทรศัพท์หน่อยเลยบรสเนคไปกับดัก
Meryl! Snake, it's a trap. A sniper's trick to lure you out. The sniper's waiting for you to go and help Meryl,
ที่ มารอนาย ให้ไปช่วยเมอร์เร็ว
so he can pick you off.
แล้วก็ยิงแกได้
Don't
อย่าทำนะ
Must be Sniper Wolf,
มันต้องเป็น Sniper Wolf แน่ๆเลย
Foxhound's best shooter.
เป็นคนของ Foxhound
Snipers usually work in pairs.
ปกติ sniper ทำงานเป็นคู่นี่นะ
This one's alone, huh?
แต่นี่มันคนเดียวไม่ใช่เหรอ
I know her.
ฉันรู้จัก เธอ
She can wait for hours, days, or weeks.
เธอรอได้เป็นชั่วโมง เป็นวัน เป็นสัปดาห์
It doesn't matter to her. She's just watching and waiting for you to expose yourself.
เรื่องไม่เป็นอะไรกับเธอ หรอก เธอรอเพื่อให้
Maybe so, but Meryl can't hold out that long.
นายแสดงตัว มา อาจจะงั้นแต่ไม่เลิกทนไม่ทน
Snake,
ได้นานไม่ได้นะ
can you see Wolf from where you are?
สเน็ก เห็นวูเป้า
There's nowhere to hide between here and the tower.
ไม่ไม่มีทาง ไม่มีที่ ซ่อนนะเขาน่าจะอยู่ที่
She must be on the second floor of the tower.
เธอน่าจะอยู่ที่ชั้นสองของตึก
If Wolf is in the communications tower, she can see you perfectly.
อ๋อ ถ้าวูฟอยู่บนตึก เขาจะเห็นนายได้อย่าง
It's the classic sniper's position.
ชัดเจนเลย มันเป็นตำแหน่งคลาสสิกของ
At that distance, you won't be able to hit her with a standard weapon either.
sniper
You'll need a sniper rifle.
อ๋อจะไปต้อง sniper ต้องใช้ sniper ในการยิง Colonel ใจเย็นสิวะ
Colonel, take it easy.
นั่นดิ ใจเย็น
I'm gonna save Meryl no matter what it takes.
ฉันจะไปช่วย เมอร์เลอร์ไม่ว่ายังไงก็ตาม โอ้โอเคขอบคุณ
Okay. Thanks.
What's wrong, Naomi?
มีอะไรวะเนโอมิไม่มีอะไร
Nothing. I'm just surprised you're willing to sacrifice yourself.
แปลกใจนะที่ที่นายสละชีวิตเพื่อช่วยคน อื่น
You got the genes of a soldier, not a savior.
มียีนของ soldier ไม่ใช่
You trying to say that I'm only interested in saving my own skin?
ผู้ช่วย
I wouldn't go that far, but...
แปลไม่ทันอีกแล้วกู
I don't know what the hell my genes look like, and I don't care.
ฉันไม่รู้หรอกว่าจีน
I operate on instinct.
ยีนจะเป็นไงฉันไม่สนใจ ฉันทำโดยสัญชาตญาณอย่างกับสัตว์
Like an animal?
ป่ากันเลย
I'm going to save Meryl.
ฉันจะช่วยเมอเรล
I don't need an excuse.
ฉันไม่ต้องการอะไรทั้งนั้น
Okay.
โอ เค
And I'm not doing it for
และฉันไม่ ได้ทำเพื่อคนอื่นด้วย
I'm gonna save Meryl for myself.
ฉันช่วยเมอเรลเพื่อตัวฉันเอง
Colonel, don't worry.
Colonel ไม่ต้องห่วง
Snake.
สเนก
Thanks.
โอ้ยขอบคุณนะ
I understand.
เข้าใจละ
I'm sorry.
หนูขอโทษ กลับครับกลับกลับอุ้ยลืมมีระเบิดไอ้เหี้ยต้องเอาปืน sniper ครับกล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 ับไม่ใช่ gas mask ดิอย่ายิงกูนะกาอยู่ไหนวะคือกลับไปเอากลับไปเอาโมเรลจะหายไปอยู่ดีแหละครับ <laughs> แต่มันมันมีมันมีวิธีช่วยแบบอื่นกลับยาวเลยเนี่ยโอ้ไม่มีเวลามาเสียแล้วเฮ้ยไปเออเฮ้ยเดินเดินสิลูกคลาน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 กลับยาวป่าวะผมผมตัดคลิปดีไหมไม่เอาดีกว่าเนาะเผื่อบางคนเดินกลับไม่ถูก ตรงนี้ผมว่าถ้าใครไปเอา sniper ก็จะโดนได้เลยนะครับแต่ถ้าไม่ได้เอาก็ต้อง แต่มันมันจะเอาได้ยังไงมือเร็วไม่ยอมให้ออกอะ เร็วสิว่าลิฟต์ทำไมช้าจัง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออไหนๆก็มาละขอแปลกล้องเลยแล้วกันเนาะ กล้องจ้าพี่มาแล้วจ้า กูลืม อีกแล้ว เปิดเดี๋ยวนี้ อ่าฮะ เอาละสบายละ ตูมตูมสิ โอเค โอ้ไม่เอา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 ซีโฟ ไม่ใช่อีกเหรออ๋ออีกห้องนึง โอ้ยจะทันไหมครับเนี่ย โอเคได้แล้วได้แล้วได้แล้วออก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  ก่อนจะขาดอากาศหายใจตายใส่หน้ากากครับ เฮ้ย เร็วๆลูก เดี๋ยวนะกลับยาว ยาวไหมยาวเนาะ หลงชั้น วิ่ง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  ไปแล้ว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 เร็ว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  น่ะกล้องเฮ้ย มีระเบิดปะ ไม่ใช่ อ่าฮะ โอ้โหเต็มเต็มเลยเต็มเลยจะใช้มันจะใช้กล้องตัวจับความร้อนหรือ Mine Detector ก็ได้นะครับ นี่นี่อ่า เพียบ โอ้โหตกใจ กล้องภาคแรกนี่ดีเนาะ คือ มันแค่ยิงอ่ะมันไม่ได้เรียกใครมาเข้าใจใช่ไหมครับ ถ้าเป็นภาคใหม่ๆนะโอ้โหกล้องเจอปุ๊บมาละทหารตึม เปิดเปิดเปิดครับเปิด อ้าวกล้องหายไปหายไปไหนอ๋ออยู่ไหนวะอ๋ออยู่นี่ โอเคผ่านสะดวก ลิฟลิฟจ้าลิฟ ไปชั้น บี สอง ครับ ห้องที่ก่อนจะเจอออสลอตอะ มันมีห้องที่ต้องใช้การ์ดเลเวลห้าไงเออ ซึ่งพอ หลังจากท่านปราบแมนติสอะเมอร์เรลจะให้การ์ดมาใช่ไหมครับแต่แต่ก่อนหน้านั้นอะท่านจะออกจากห้องไม่ได้เว้ยเพราะเมอร์เรลมันบังคับให้เรา เอ่อบังคับให้เรา บังคับให้เรารีบไปอ่ะเออ ห้องนี้ปะวะไม่ใช่ กูออกไม่ได้อ่ะ หันเร็วลูกหัน ใครก็ได้หันเร็ว อืมรู้สึกจะมีเปล่าวะโอ้โห เพราะฉะนั้นยังไงก็ต้องบังคับบังคับกลับมาห้องนี้นะ
You got a P S G one.
ได้ sniper มาแล้วสินะ
You can use that against Sniper Wolf.
งั้นก็ใช้ต่อกรกับ Sniper Wolf ได้เร็วเข้าไปช่วยโมเรลเร็ว
Hurry up and save Meryl.
รับทราบครับท่าน ผมคือตอนแรกผมพูดพูดลืมไปว่า ยังไงท่านก็มาห้องนี้ไม่ได้เพราะว่าเมอร์เรลจะบังคับให้เราไม่ให้เราย้อนกลับมาครับ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ชั้นหนึ่งชั้นหนึ่งชั้นหนึ่งไป โอเคกลับมาแล้วฮุเล่ฮุเล่ฮุเล่ ไปไปเร็ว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 เอ้ยแป๊บหนึ่ง โอเคครับผม รอบนี้สบายละมี night vision เดินสะดวกแล้วครับพี่น้องครับ ไปเถอะไปเถอะไปเลยไปเลยไปเลยไม่ต้องสนใจแม่งแล้วไปเถอะ เอ้ยปล่อยผมไปเถอะผมมาดี เอาละเอาละเอาละ การต่อสู้มันกำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับคุณผู้ชม ว่าแต่มันใช้ยังไงอะ อ๋อ หมดแล้วอ๋อหมดเร็วหายไปแล้ว ช่างมัน โอ้โหต้องกินยาครับมันมียายาอยู่ไหนวะ ยานี้จะกินแล้วจะทำให้มือนิ่งครับ แดกเลย โอ้โห อยู่ไหนอะ ชั้นสองเหรอ อยู่ตรงไหนอ๋อเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว เออ โดนโดน โดนอีก มีเวลาจำกัดด้วยนะยาระวังครับทั้งหมด ตอนนี้มันใช้ยาอยู่ ไม่ถึงเรานะใช้ เธอจะหนีไปไหนครับ เรียบร้อย ชิวตุ้ย ไป มีอะไรเนี่ย โอ้กระสุนเพียบเลย เอาละตามไปดูศพหน่อยดิ แกบังอาจฆ่ามือแล้ว ตายหรือเปล่าผมไม่รู้ว่ะ แต่แต่ยังไงเขาก็บังคับให้เดินมาทางนี้คือยังไงท่านก็ต้องย้อนกลับ อยู่ดี ไม่ต้องห่วงครับผม ว่าแต่กูขึ้นต้องขึ้นยังไงเนี่ย โอ้มีของด้วยเลย บอกอ๋อเพราะว่า พูรอบที่สามแล้วมั้งเนี่ย เพราะว่าเมอร์เรลเขาจะบังคับให้เราเดินไม่เขาจะ คือเขาจะไม่ให้เราเดินกลับมาทางเดิมครับ ซึ่งห้องที่เอา sniper โอ้ย อย่าขยับ ซึ่งห้องที่เอาปืน sniper มันต้องใช้การเลเวลห้า
It's hard to miss when you're this close. Toss your weapon over here.
อืมมันยากที่จะยิงพลาดนะถ้าอยู่ใกล้ขนาดนี้
Slowly.
โยนปืนมาตรงนี้ซะ ช้าๆ
You are a fool to come back here.
แกคือไอ้โง่ที่กลับมาที่นี่นะ
Stupid man.
ไอ้หน้าโง่เอ้ย
A lady sniper, huh?
Lady Sniper เหรอ
Didn't you know that two-thirds of the world's greatest assassins are women?
อ๋อสองในสามนักฆ่าที่ดี ที่สุดคือผู้หญิง
Do you want to die now?
อยากจะตายตอนนี้ ยัง
Or after your female friend?
หรือจะตายหลังจาก
Which will it be?
อ๋อโดนจับไปแน่เลยแสดงว่ายังไม่ตาย
I'll die after I kill you.
โอ้ฉันจะตายหลังจากที่ฉัน ฆ่าแกแล้ว
Is that right? Well, at least you have spirit.
จะใช่อย่าง นั้นเหรอ อย่างน้อยเถอะก็มีมึงก็ มีสปิริตนะ
I am Sniper Wolf,
ฉันคือ Sniper Wolf
and I always kill what I aim at.
ฉันมักจะฆ่าเหยื่อที่ฉันเล็งเสมอ
Oh, You're my
เธอน่ะคือ
special.
เหยื่อชั้นยอด
Got it.
เข้าใจไหม โอ้ยจิก
I've left my mark on you.
โอ้โหทิ้งรอยแผล ไว้
I won't forget it.
ฉันจะไม่ลืมนะเฮ้ย
Until I kill you.
จนกว่าฉันจะฆ่าแกได้โอ้
You're all I think about.
สิ่งที่ฉันคิดตลอดเวลาเลยแหละ อู้หู โอ้ยรอยเป็นแผลเป็นปะเนี่ย โอ้แย่เลย